ฝ่ายความมั่นคงจัดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่กวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ ที่บริเวณหน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตร พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์นราพิสุทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรมอบนโยบายให้กับกำลังตำรวจสารวัตรทหารฝ่ายความมั่นคงและอาสาสมัครตำรวจบ้านก่อนปล่อยแถวชุดปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยว เช่นเดียวกับที่จังหวัดสตูลพลตำรวจตรีสุนทรเฉลิมเกียรติผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสตูลปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ออกตั้งด่านตรวจปราบปรามอาชญากรรมช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่พร้อมอำนวยความสะดวกทางจราจรให้กับนักท่องเที่ยว ส่วนที่ด่านศุลกากรหนองคายได้เตรียมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางข้ามแดนไปยังสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในช่วงปีใหม่พร้อมเตือนประชาชนห้ามรับฝากกระเป๋าจากบุคคลแปลกหน้าป้องกันการตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ายาเสพติด ที่จังหวัดลำปางเจ้าหน้าที่ออกตรวจถนนจุดเสี่ยงป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงปีใหม่บนถนนสายหนึ่งสองศูนย์อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายไปยังจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นเส้นทางลัดบางช่วงเป็นเส้นทางโค้งลงภูเขาสูงชันโดยเจ้าหน้าที่ได้ปิดซ่อมถนนและจะเปิดคืนเส้นทางในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้พร้อมจัดหาป้ายติดตั้งบนถนนจุดเสี่ยงกว่า สิบ จุด ที่จังหวัดตราดเจ้าหน้าที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวฝากรถไว้บนฝั่งแทนการขับไปที่เกาะช้างโดยจัดเตรียมสถานที่จอดรถโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายป้องกันปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงปีใหม่พร้อมจัดเจ้าหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยและจัดรถรับส่งไปยังท่าเรือเฟอร์รี่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้เป็นต้นไป